ยอดติดเชื้อพุ่งขึ้นเป็นที่น่าตกใจอย่างมากค่ะ Thita อยู่สวีเดนก็ขอขอบคุณสำหรับกำลังใจของทุกท่านนะคะ จากข่าวนี้ก็มีเพื่อนๆชาวไทยได้เขียนคอมเมนต์ไว้มากมายนะคะ ออกความคิดเห็น คอมเมนต์ก็มีทั้งด้านบวกและด้านลบนะคะ สวีเดนก็สู้ต่อไปค่ะ หวังว่าจะผ่านเหตุการณ์ร้ายๆนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ